วันนี้เรามาดูเรื่องนี้เลยค่ะ ดาบพิฆาตอสูรสู่หมู่บ้านช่างตีดาบ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงและจะเจอใครบ้าง ไปดูกันเลย
ดาบด้วย นะครับใครอยากจะได้ระดับเรนโงคุนะครับไม่ลงแล้วนี่จัดให้แบบโหเต็ม steam เลยทีเดียวนะถือว่าการอยู่นิรันดร์
เลยขอดูหน่อย นี่
เอ้ยอารมณ์หนึ่ง
อีกทีหนึ่งฮึบ ต้องให้ล้มเลยนะฮะ ฮึบ ง่ายมากเลยนะครับคนต่อไปต้องแบบยืนตรงนู้น จุดจำหน่ายป๊อปคอร์นด้านโน้นยากอีก
สวัสดีครับ วันนี้เรามาแจกลายเซ็นนะครับ เขาแจกลายเซ็นกันอยู่
ตัวสีแดงเป็นเจ็บไม่กิน
สวัสดีครับคามาโดะทันจิโร่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออากาซึมะเซนิสึครับ
คานาโอะค่ะ
โคคุชิโบ อสูรข้างขึ้นอันดับหนึ่ง
โดมะอสูรข้างขึ้นอันดับที่สอง
นามของข้าคือเกียโกะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ห้า
กิวทาโร่
เสาหลักโอบาไน
มิจิโร่คุงครับ กอโต้
สมาเองค่ะ นาโฮเองค่ะ
ซึมิค่ะ
คิโย
คาคุชิครับ
โอเดสึครับ
สมุนของท่านโดมะครับ
ดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่สู่หมู่บ้านช่างตีดาบ 23 กุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์